สาธุกันวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมวัดเรืองแสงที่เป็นอันซีนของอุบลราชธานีแล้วก็ไปวัดหลวงปากเซสปป.ลาวด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในสัปดาห์วันมาฆบูชาค่ะติดตามได้จากพี่ตั๊กอรวรรณ เผือกไธสงค่ะ
ฉะนั้น ถ้าว่ามาเที่ยวเมืองปากเซต้องเห็นวัดหลวง ถือว่าฮอดจึงว่าฮอดวัดหลวง
สร้างขึ้นเพื่อทำพิธีกรรมนะคะพอถึงปัจจุบันนี้กลายเป็นศาสนาพุทธ ก็ใส่พวกเทียนเนาะพวกบาสีในการสร้าง
สวัสดีค่ะ
คณะ
สาธุกันกับตั๊กอรวรรณนะคะวันนี้ตั๊กพามาที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
หน่วยราชการจากอำเภอสิรินธร ค่ะ นะคะท่านนายอำเภออุทัยก็มาแล้วก็ท่านปลัด
ซึ่งในวันที่ตั๊กมานะคะ เป็นสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาค่ะ
ภรรยาท่านก็มาด้วยนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานในอำเภอค่ะหลายหน่วยงานนะคะ
จะพามาดูประเพณีงดงามที่สืบสานกันมาต่อเนื่องอย่างยาวนานนะคะ
ค่ะก็ขอ โดยเฉพาะด่านพรมแดนช่องเม็กที่
ก็คือการตักบาตรในถนนสายวัฒนธรรมรวมถึงวันนี้นะคะ
เห็นอยู่เป็นจุดสีม่วง
ตั๊กจะพาข้ามไปที่สปป.
ก็คือ มีหน่วยงานสำคัญค่ะ
ลาว ไปที่วัดหลวงปากเซค่ะ
ทีนี้กล่าวขอบพระคุณและขอต้อนรับท่าน
ถนนสายวัฒนธรรมยามเช้าที่ช่องเม็กอุบลราชธานี เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่มาตักบาตรยามเช้า เป็นหนึ่งในกิจกรรมสัปดาห์มาฆบูชาอาเซียน เพื่อส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับประเทศอาเซียน ในมิติศาสนาและวัฒนธรรม ที่กรมการศาสนาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้น โดยมีพระสงฆ์กว่า 200 รูปออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมเห็นถึงพลังศรัทธาของชาวอุบลที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าค่ะ โดยกิจกรรมจัดขึ้นทั้งที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี และวัดหลวงปากเซ แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนานะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมในเรื่องของการนำมิติทางศาสนานะครับ มาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ เราเรียกว่ากิจกรรมวันสำคัญในอาเซียนนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชาอาเซียน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็คือการที่เรานำมิติศาสนาครับที่หลักสำคัญของวันมาฆบูชานะครับ ในเรื่องของการละความชั่วนะครับทำความดีถึงพร้อมแล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์นะครับที่วันสำคัญหลักๆ ในการที่เป็นโอวาทพระไตรปิฎกใน เนื่องในวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับหน่วยงานราชการทั้งที่ในอำเภอช่องเม็กนะครับแล้วก็แขวงจำปาสักนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็มาร่วมกันโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งสองประเทศนะครับก็ได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะทำบุญตักบาตรแล้วก็สืบสานเรื่องประเพณีนะครับแล้วก็ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่เราได้เริ่มมานะครับต่อเนื่องนะครับมีการจัดงานวันมาฆบูชานะครับวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาอาเซียนครับในรอบๆเพื่อนบ้านนะครับที่ติดประเทศไทยเรานะครับซึ่งโครงการต่อไปก็จะมีการตักบาตรที่ จังหวัดตากจังหวัดระนองนะครับและจังหวัดสงขลาเป็นต้นนะครับเราจัดมาแล้วที่หนองคายกับเวียงจันทร์1ครั้งนะครับปีนี้ก็เป็นการเจาะเนื่องนะครับที่มาร่วมกันนะครับที่กับพี่น้องประชาชนที่แขวงป่าสักนะครับแล้วที่อุบลราชธานีก็ถือว่าเป็นดินแดนแห่งธรรมะนะครับ เป็นที่ที่พระอริยสงฆ์แล้วก็ทาง พระสงฆ์ได้มาปฏิบัติธรรมกันจำนวนมากนะครับเพื่อว่าเป็น สิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้นำหลักธรรมนะสองประเทศเนี่ยไปใช้ในการดำรงชีวิตร่วมกันครับ
และในช่วงค่ำที่วัดสิรินธรภูพร้าวมีกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ญาติโยมนักเรียนนักท่องเที่ยวมาร่วมฟังธรรมเทศนากันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะรวมถึงยังร่วมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเรืองแสงเป็นภาพที่งดงามอย่างมากแล้วหลังเวียนเทียนเสร็จทุกคนก็ไม่พลาดเก็บภาพความประทับใจในมุมที่สวยๆของวัดเรืองแสงด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะจุดนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คของวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวที่อุบลราชธานีนะคะแล้วด้านหลังอะค่ะก็จะเป็นต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงตรงนี้นักท่องเที่ยวจะนิยมมาถ่ายรูปนะคะแต่ว่าคือในตอนกลางวันเนี่ยต้นไม้กัลปพฤกษ์นี่นะคะเขามีสารเรืองแสงพิเศษเขาจะเก็บแสงไว้แล้วเรืองแสงในตอนกลางคืนซึ่งถ้าถ่ายรูปในกล้องมือถือจะต้องเล็งโฟกัสให้ดีๆเพราะว่าจะค่อนข้างที่จะถ่ายยากแต่ใครที่มีกล้องใหญ่มานะคะก็จะถ่ายง่ายมากขึ้นแล้ววันที่ตักมาค่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่ม 15คือก็จะเห็นต้นไม้เรืองแสงได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าใครที่มาในคืนที่พระจันทร์อาจจะไม่ได้ส่องแสงสว่างจะยิ่งสวยงามมากกว่านี้แต่ในคืนตักมานะคะพระจันทร์สว่างไสวแล้วก็มีดาวล้อมรอบก็จะสวยอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับวัดสิรินธรวรารามหรือวัดเรืองแสงนั้นถือเป็นอันซีนของอุบลราชธานีค่ะเพราะว่าจุดเด่นคือผนังภายนอกอุโบสถมีงานพุทธศิลป์เป็นรูปต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงโดยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการดูต้นไม้เรืองแสงคือเวลาประมาณ 6 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะซึ่งต้นกัลปพฤกษ์จะเรืองแสงโดดเด่นสะดุดตาสาเหตุที่วัดนี้เรืองแสงได้เนื่องจากว่าใช้สารเรืองแสงหรือสารฟลูออเรสเซนต์ที่มีคุณสมบัติรับแสงอาทิตย์ในตอนกลางวันดูดซับแสงเอาไว้เพื่อเปล่งประกายในยามค่ำคืนค่ะและวัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขาจึงกลายเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมองเห็นทัศนียภาพของอ่างเก็บน้ำและจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยสุดๆไปเลยค่ะ
เคยขึ้นมาที่วัดเรืองแสงนี้มาก่อนไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอคะเป็นยังไงคะพอขึ้นมารู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ ก็เห็นในข่าวอะค่ะ เห็นในภาพก็สวยดีก็ขึ้นมา
ค่ะ
ได้ชมจริงๆก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้ก็ รู้สึกเหมือนบรรยากาศมันก็ดีค่ะค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเยอะๆนะคะเพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆค่ะ
หลังจากนี้เราจะข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวเพื่อไปทอดผ้าป่าสามัคคี2แผ่นดินสานสัมพันธ์อาเซียนเนื่องในเทศกาลมาฆบูชาค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดผ่านแดนช่องเม็กนะคะ ซึ่งเรากำลังจะข้ามไปที่วัดหลวงปากเซ แต่ว่าจะต้องมาผ่านแดนตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าแขวงที่เราจะไปคือแขวงจำปาสักค่ะ เพียงแค่เดินข้ามมาตอนนี้อยู่แขวงจำปาสักแล้วนะคะ ก็ผ่านแดนประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าวัดหลวงปากเซจะสวยงามขนาดไหนค่ะ
แล้วคณะของกรมการศาสนารวมไปถึงพระอาจารย์ญาติโยมสายบุญจากฝั่งไทยก็เดินทางมาถึงวัดหลวงปากเซแขวงจำปาสักสปป.ลาวค่ะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นด้วยการแสดงฟ้อนจากน้องๆปากเซก่อนจะมีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี2แผ่นดินซึ่งวัดหลวงปากเซถือเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองปากเซมายาวนานและเป็นศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมและแหล่งรวมจิตใจของชาวลาวใต้มาอย่างยาวนานด้วยค่ะ
วัดหลวงนี้ได้ตั้งขึ้นมา ถ้ารวมเลยก็แม่น แต่ปี 2904 มาถึงปัจจุบันนี้ก็หลายร้อยปีเติบเนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้ว ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่ได้ตั้งก่อนหมู่ใน นครปากเซ เป็นวัดหนึ่งที่เก่าแก่
ค่ะเรามีแบบนักท่องเที่ยวอะค่ะมาเที่ยวเยอะไหมคะ
แล้วในปัจจุบันนี้ถือว่าวัดหลวงปากเซนี่แต่ละมื้อนี่มีนักท่องเที่ยว จากภายในและอยู่ต่างประเทศได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชา
ค่ะ
อยู่ที่วัดหลวงนี่แต่ละมื้อบ่ได้ขาดฉะนั้น ถ้าว่ามาเที่ยวเมืองปากเซ ต้องเห็นวัดหลวง
ต้องมาต้อง
ถือว่าฮอด
วัดหลวง
จึงว่าฮอดวัดหลวง
อ๋อ
จึงว่าฮอดปากเซ
ค่ะ
ถ้าบ่มาฮอดวัดหลวง บ่เห็นน้ำเซและบ่เห็นหอหลักเมืองยังบ่ทันเห็นเมืองปากเซ
ถือว่ามาบ่ถึง
บ่ถึง ฉะนั้นแล้วถือว่ากองผ้าป่ามาถวายอยู่ที่วัดหลวงถือว่ามาฮอดนครปากเซ เนื่องในโอกาสมื้อนี้อาตมาในนามตางหน่ายพระสงฆ์ เจ้าคณะแขวงจำปาสัก ได้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับ คณะผ้าป่าจากกรมศาสนาแห่งประเทศไทย ที่ได้นำคณะ พร้อมด้วยพระสงฆ์ มาทอดถวายที่วัดหลวงนครปากเซแขวงจำปาสัก การมาทอดผ้าป่าสามัคคีเทื่อนี้ พระสงฆ์แขวงจำปาสักก็คือออกตนญาติโยมชาวแขวงจำปาสัก มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมสัมพันธ์ ระหว่างไทยลาวลาวไทย ที่ได้มีความผูกมั่นและ ความนับถือขนบธรรมเนียม ฮีตคองประเพณีวัฒนธรรมคล้ายคือกัน ฉะนั้นอาตมาในนามตั้งหน้าพระสงฆ์ขอแสดงความขอบใจ โดยเฉพาะในกรมศาสนาและพร้อมด้วยท่านพระอาจารย์และออกตนญาติโยมที่ได้ติดตามมา ในคณะของผ้าป่าเมื่อนี้ ฉะนั้นณโอกาส อันเหยือดเหยื่อยาวนานพวกเฮาจะไหลร่วมสัมพันธ์ ระหว่างไทยลาวลาวไทยเพื่อสร้างกิจกรรม ร่วมกันในต่อหน้าอีกเนาะฉะนั้นขอแสดงความขอบใจหลายๆ
สำหรับเสน่ห์ของลาวใต้แขวงจำปาสักนอกจากวัดวาอารามประเพณีที่งดงามคล้ายคลึงกันแล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าไปคือปราสาทวัดภูมรดกโลกแห่งที่2ของสปป.ลาวค่ะเป็นโบสถ์พราหมณ์ที่สร้างถวายพระศิวะและใช้ในการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่บนเนินเขาถือว่าเป็นปราสาทหินที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดซึ่งสร้างมาก่อนเขาพระวิหารและพนมรุ้งค่ะถือเป็นอีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น่ามา
สวัสดีค่ะ
สบายดีเจ้า
ไกด์ซื้ออีหยังคะ
น้องชื่อจันเด้อค่ะเป็นไก่เล่าวคนปักเซ่
ซื้อจัน คนปากเซเลยเนาะ
จ้า
ค่ะอยากให้เล่าถึงความสำคัญนะคะของปราสาทวัดภูอะค่ะคือเป็นแหล่งมรดกโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ คือปราสาทวัดภูเขาเนี่ยเนาะตั้งอยู่ อำเภอจำปาสัก
ค่ะ
คนลาวเรียกเมืองจำปาสักอยู่ในแขวงจำปาสักเป็นอำเภอเก่าเนาะ
อ่า ค่ะ
ตั้งแต่สมัยฮินดูนะคะศาสนาฮินดูเนาะปราสาทวัดภูนี้เริ่มตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ท้ายศตวรรษที่5 เนาะ
โอ้
มาถึงปัจจุบันนี้ก็ 1,600 กว่าปี
ค่ะ
เริ่มต้นก็คือชัยวรมันที่1
อืม
ชัยวรมันที่1เลยเริ่มต้น
ค่ะค่ะ
ปราสาทวัดภูนี่ค่ะ
ค่ะ
1,600 กว่าปี
โห
แล้วก็ความสำคัญที่นี่เนาะค่ะก็คือศาสนาฮินดูเขาจะนับถือเทพ
ค่ะ
เทพก็คือจะมี3เทพ
อ่า
องค์แรกองค์ใหญ่สุดก็คือพระศิวะ
ค่ะ
มีพระพรหม แล้วก็พระนารายณ์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปราสาทวัดภูนี้ที่ตั้งก็คือเขาเปรียบเสมือนภูเขานี้คือเขาพระสุเมน
ตรงเนี้ย อ๋อ
แล้วเรามองไกลๆเหมือนนมสาวเนาะ
ตรงนั้นใช่ไหมไหนตรงนู้นหลังที่เป็นจุกจุกเออ
ตรงหลังๆนี่อีกข้างหลังจุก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 นั่นคือศิวลึง จุกศิวลึง
อ๋อ ค่ะ
ความสูงจากข้างล่างขึ้นไป 1,460 เมตร
โอ้
นะคะความสูง
ค่ะ คือตรงแหล่งตรงเนี้ยก็คือแบบวิวสวยมาก
ค่ะ วิวสวยค่ะ location ดี
ค่ะ
ข้างหลังภูเขาข้างหน้าแม่น้ำโขงเป็น location ที่ดี
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็คนสมัยก่อนเขาจะเลือกฐานทัพที่ดีก็คือ
อืม
ข้าศึกไม่สามารถขึ้นมาด้านหลังเขา แล้วก็ตั้งเมืองไว้ข้างบนเราจะมองเห็นว่าข้าศึกมาทางใดทางใดเขาจะแนมเห็นหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีแบ่งชั้นวรรณะสมัยก่อน
อืม
สามัญชนเนี่ย คือเข้ามาได้ตรงนี้
ค่ะ
จันทานวุ่นรออยู่ริมสานะ
ค่ะ
เข้าในเขตโบราณสถานก็เรียกลงเท้าลงนาง
อืม
คือพวกสูตรพวกแพทย์พวกมีการศึกษา
ค่ะ
ให้เขามาตรงนี้ได้เนาะ
อ่า
วรรณะขึ้นไปอีกก็คือวรรณะกษัตริย์
ค่ะ
สูงสุดคือวรรณพราหมณ์
อ๋อ
ทุกปี ทุกปีต้องมีการทำพิธีที่นี่
ตรงเนี้ยเหรอคะ
ตรงนี้วันมาฆ
ทำพิธีอะไรบ้างคะ
บูชา
เออมันลำเหรอคะลำถวาย
เขาจะมีการฟ้อนรำถวายอย่างเสาเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าเสานางเลียง
อืม
เสานางเลียงก็คือ เอาผู้สาวมายืนทุกต้น
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเนาะอันนี้มันลมตามกันเวลา
ค่ะ
เอาผู้สาวก็คือใส่ชุดเหมือนที่เราเห็นเนาะ
อ่า
ยืนเป็นแถวนี่เพื่อต้อนรับกษัตริย์แล้วก็กษัตริย์จะเดินตรงกลางที่เราเดินนี่คือทางเดินกษัตริย์
อ๋อ ค่ะ
นี่ทางเดินกษัตริย์ได้นี่
อ๋อ ค่ะสถานที่ตรงนี้คือที่ทำพิธีกรรมประกอบพิธีต่างๆสำคัญสำคัญ
ที่ทำพิธีกรรม ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ของวันมาฆบูชา สร้างขึ้นเพื่อทำพิธีกรรมเรื่องศาสนา
โดยเฉพาะเลยเกี่ยวกับศาสนาโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ ศาสนาฮินดูถ้ามาถึงปัจจุบันนี้กลายเป็นศาสนาพุทธ ก็ใส่พวกเทียนเนาะพวกบาสีในการไหว้
ค่ะ
ในการถวายทุกปีทำวัน
มาฆบูชา
มาฆบูชา
ค่ะ
วันที่พระจันทร์เนาะ
เต็มดวง
พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ส่อง เหมือนกับพนมรุ้ง
คล้ายเลยใช่ไหมคะศาสตร์ส่อง
คล้ายๆการสาดส่องออกทะลุเลยค่ะ
หน้าต่าง
การมาเยือนสปป.ลาวครั้งนี้ทำให้เห็นถึงความใกล้ชิดเป็นมิตรสนิทสนมกันของไทยลาวไม่ว่าจะผ่านมิติทางศาสนาวัฒนธรรมที่โอบอ้อมฮักแพงกันเสมอมาค่ะ
ไทยและลาวถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนานนะคะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมศาสนาหรือว่าภาษาที่มีความใกล้เคียงกันไปมาหาสู่ก็สามารถฟังกันออกค่ะและกิจกรรมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่เราจะพามาสาธุไปด้วยกันค่ะฝากติดตามสาธุกันทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยด้วยนะคะหรือว่าจะติดแฮชแท็กสาธุกันค่ะส่วนสาธุกันสัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ
สาธุ
โอ้โห บรรยากาศสวยนะฮะทั้งฝั่งอุบลราชธานีแล้วก็ข้ามไปปากเซนะ
<laughs> ค่ะ สวยมาก
สวยมากแต่แหมนิดนึง
ค่ะ แดดนะ แดดน่าจะร้อนมากเหมือนกันเนาะ
แดดเข้มจริงๆนะฮะแดดแรงมากๆนะฮะแต่ว่าถ้าดู
ค่ะ
location นะไป ฤดูหนาวที่ผ่านมานะผมว่าคงจะสวยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบทางประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วย ไปอุบลแล้วก็ข้ามไปปากเซ
ครับ
ที่สปป.ลาวนะคะ ก็จะได้แบบทริปสายบุญแบบครบถ้วน
ก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่รายการก้าวข่าวเช้าเรานำมาฝากนะครับหลากหลายเรื่องราวจริงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกวันหนึ่งแต่ว่าพบกับน้องดรีมกับน้องโอ๊ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ